เข้ามาตลาดปลาแล้วนะครับ โอ้โห สามร้อย
เห็นไหมกระมังสีดำอ่ะ
หัวกลมๆเลย
ขาวส้มก็มีนะ มีหลายสีเลยค่ะลูกค้าจริงๆที่ร้านนะคะ มีหลายสีหลายพันธุ์เลย สนใจเข้ามาดูหน้าร้านก่อนได้นะ หรือว่าจะทักสั่งออนไลน์ก็ได้จ้า
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คู่ละร้อยยังคงมีอยู่นะครับ Full red red rose full black full white ด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ถึงถ้าจะเป็นสายพันธุ์แบบนี้ก็ สิบห้า บาทเองนะครับ หางก็สวยนะ หางใหญ่สีสวย น้ำร้านพี่เขาใสกิ๊บเลย โอ้โห ปลาบอลลูน เห็นแต่ในกระบะกับในถุงนะครับ ขึ้นตู้แบบนี้สวยมากเลยนะ สามร้อยนี่คือหางบ่วงสีขาว กับสีส้มขาวเหรอ เขาเรียกว่าสีอะไรผมไม่มั่นใจนะฮะ แต่ถ้าอันเนี้ย พันสาม โอ้โห หูช้าง red tail ใหญ่ สี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าตัว หรือ สี่สิบห้า ตัวคูณยี่สิบห้าบาท ไม่ค่อยเห็นไซส์นี้เลยฮะ ไซส์ใหญ่มากเลย Red head ห้าคูณ อุ้ย สี่พัน ราคาตามหน้าถุงเลยนะฮะ ซากุระ สี่คูณหนึ่งพัน ลูกนอกนะ วงเล็บไว้ว่าลูกนอก เฮ้ย ออกลูกในถุงแล้วด้วย สี่คูณสี่พัน สี่คูณหนึ่งพัน เนี่ยถ้าไซส์ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็คือเนี่ยสามสิบคูณสามร้อยเอ้ยสามสิบทับสามร้อยนะ ก็ตกสิบบาทใช่ไหมเนี่ย ต่อตัวนะครับ โอ้โคยทักซิโดสั้น ริบบอนฟินพร้อมด้วย เจ็ดตัว คูณเขียนคูณไว้นะ แต่ไม่ได้เขียนราคาไว้นะครับ สวยเลยนะ ทั้งตัวเมียทั้งตัวผู้นะครับ มีอ่าริบบอนทั้งหมดเลยนะ ทรงสั้นอีกต่างหาก เขียนไว้ว่า เอ่อ แพท แพทอะไร <laughs> ผมจะอ่านว่าอะไร แพทว้าเหรอ แพท แพทวัว แพทวัวเนาะ แพทวัว บอลลูน น่าจะเป็นแพทวัวนะครับ เกรด เอ เลยนะ เขียนไว้สิบตัว ตัวละแปดสิบบาท หรือเปล่า หรือว่าสิบตัวแปดสิบบาท ให้ดูใกล้ๆดีกว่า